เรื่องที่สี่นะคะ เรื่องที่สี่ก็เลยคือเรื่องฟังก์ชันขั้นบันได เดี๋ยวเรามาดูลักษณะกราฟของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปแบบขั้นบันไดกันนะคะ ซึ่งเขาจะกำหนดอยู่ในรูปของแบบช่วงของข้อมูลนะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ซึ่งตัวอย่างเนี่ยครูก็ตัดมาจากในหนังสือ ถ้ายังไงไปกลับไปดูในหนังสือเขาจะดูได้ จะเขียนได้เรียบร้อยเรียบร้อยกว่าของครูนะคะ อ่า นี้มาดูก่อน เดี๋ยวครูอธิบายรอบนึง อ่า ตัวอย่างที่หนึ่ง อัตราไปรษณียากรนะ ข้อมูลก็จะพูดถึง อัตราไปอัตราไปรษณียากรสำหรับส่งจดหมายในประเทศ เป็นดังนี้ นั่นก็มาดูข้อมูลก่อน ข้อมูลเขาพูดถึงว่าถ้าน้ำหนักพิกัดของน้ำหนักกับค่าบริการเนี่ย ถ้าน้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบ กรัมก็จะจ่ายสามบาท อ่า เกิน ยี่สิบ แต่ไม่เกินร้อยจ่ายห้าบาท เกินร้อยแต่ไม่เกินร้อย สองร้อยห้าสิบจ่ายเก้าบาท เกินสองร้อยห้าสิบแต่ไม่เกินห้าร้อยจ่ายสิบห้า เกินห้าร้อยไม่เกินพันหมายถึงพันกรัมนะคะ ไม่เกินจ่ายยี่สิบห้าบาท หนึ่งพัน กรัมจนถึงสอง มากกว่า หนึ่งพัน ไปถึง สองพัน กรัมจ่ายสี่สิบห้าบาทแบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อข้อมูลให้มาแบบนี้นักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะนำไปเขียนในรูปของ บนภาพกราฟมันต้องอยู่บนแกน x กับแกน y ใช่ไหมกราฟต้องอยู่บนแกน x กับแกน y เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนต้องรู้ก่อนว่าค่า y เนี่ยมันก็คือค่าที่ได้มาจาก x เขาจะเขียนในรูปของ fx นั่นคือฟังก์ชัน fx นั่นเอง ทีนี้ค่า y ที่เกิดขึ้นจาก x เนี่ยแปลว่าอะไร เพราะนั้นค่า y คือค่าอะไรในในในโจทย์ข้อนี้นักเรียนมองโจทย์แล้วว่าตรงไหนน่าจะเป็นค่า y เพราะค่า y ต้องเกิดจากค่า x จะเห็นว่าเขาบังคับมาว่าคุณต้องไปพิจารณาค่า x ก่อน แล้วคุณถึงจะบอกค่า y ได้ใช่ไหม เพราะนั้นนักเรียนลองสังเกตสิว่าค่าไหนควรจะเป็นค่า x อันไหนควรจะเป็นค่า y อ่า นี่แหละ ถ้านักเรียนเอาจดหมายมา น้ำหนักอยู่ในช่วงนี้ อ่า ก่อน ช่วง ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน นักเรียนก็จะเห็นว่านักเรียนควรจะจ่ายเท่าไหร่ สามสิบ เอ่อ ยี่สิบห้า บาท นั่นแปลว่านักเรียนต้องมีช่วงของใครก่อนช่วงของน้ำหนักก่อนถึงจะไปตัดสินว่าจะจ่ายเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพราะนั้นตอนนี้นักเรียนต้องรู้ค่า x ก่อนนั่นเอง เพราะนั้นเราจะให้ตรงนี้น้ำหนักตรงนี้เป็นค่า x เพราะเดี๋ยวค่า y จะตามมานะ น้ำหนักก็คือค่า x ส่วนค่าบริการเราต้องพิจารณาจากค่า x เพราะนั้นมันก็คือค่าค่า y ดังนั้นค่า y ในที่นี้ค่า y ในที่นี้เราก็จะให้เขามาจาก x นั่นก็คือเขาต้องเป็นค่า x นั่นคือ fx นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะนำไปพลอตกราฟจะเห็นแล้วยังว่าอันไหนเป็นแกนนอน อันไหนเป็นแกนตั้ง อ่า ทีนี้ก่อนที่จะไปแกนนอนแกนตั้งเราไปดูก่อนว่าไปหาก่อนว่าค่า y จะเกิดขึ้นได้ต้องมาจากค่า x ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้หนูก็ต้องไปกำหนดค่า y ก่อน ลดลงนิดนึง เขียนค่า เอฟ เอ็กซ์ ก่อน ค่า y ค่า y จะมีให้เลือกอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ค่า ค่า y จะเป็นไปตามค่าไหนมันมีช่วงของค่า x เพราะนั้นหนูต้องกำหนดค่า เอฟ เอ็กซ์ ก่อน เขียนแบบนี้เลยนะคะ จริงๆอันนี้มันก็คือค่า y นั่นเอง เพราะนั้น เอฟ เอ็กซ์ มันจะอยู่ในช่วงไหนบ้าง ก็ต้องกำหนดมาช่วงที่เป็น สาม บาท ห้า บาท เก้า บาท สิบห้า บาท ยี่สิบห้า หรือ สี่สิบห้า บาท ก็ต้องไปดูกัน นะว่ามันจะอยู่ในช่วงไหน นักเรียนก็เอาข้อมูลตรงนี้มาลงนะคะ ว่ามันอยู่ในช่วงไหน อ่า มัน มัน มันต่ำไปเปล่า อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวครูยกข้อมูลออกมานิดนึง อันนี้เป็น สี่สิบห้า อ่ะ นั้นมาดูก่อนว่า มันจะได้ไม่ห่างกัน ถ้าจะไม่เกิน x จะไม่เกินเท่านี้เราจะจ่าย สาม บาท นั่นแสดงว่านักเรียนต้องกำหนดค่า x ขึ้นมาก่อน อ่ะ ลืมบอก อ่ะ กำหนดค่า x ว่าน้ำหนักของค่า x ต้องอยู่ ต้องไม่เกินอะไรคะ ไม่เกิน ยี่สิบ กรัม ยี่สิบ กรัมเลยด้วยไหม ด้วยนะ ถ้ารวม ยี่สิบ กรัม ก็จ่าย สาม บาท ในที่นี้ถ้าน้ำหนัก ไปรษณีย์หนัก ยี่สิบ กรัม ก็จ่าย สาม บาท เพราะฉะนั้นช่วง x ก็เลยอยู่ในช่วงที่น้อยกว่า ยี่สิบ นับ ยี่สิบ รวมได้ แต่ว่าถ้าเกิน ยี่สิบ กรัมไปแต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย กรัม ดังนั้นก็เขียนกำหนดช่วง x ไปเลยว่าไม่เกิน หนึ่งร้อย นะ แต่ต้องมากกว่า ยี่สิบ เนี่ย ให้จ่าย ห้า บาท ให้อยู่ในช่วง ห้า บาทนี้ ค่ะ ต่อไป อ่า x อยู่ในช่วง ช่วงไหน ถ้าจะจ่าย เก้า บาท แสดงว่า x อยู่ในช่วง ช่วงนี้ใช่ไหม อ่า จ่าย เก้า บาทอยู่ในช่วงนี้ แสดงว่าค่า x นะคะ เราเขียนค่า x ก่อน x ต้องน้อยกว่า อ่า สองร้อยห้าสิบ แต่ต้องมากกว่า หนึ่งร้อย ใช่ไหม มากกว่า หนึ่งร้อย นะคะ ถ้าจ่าย เก้า บาท แต่ถ้าอยู่ในช่วงถัดไปจะจ่าย สิบห้า บาท ก็ต่อเมื่อ x อยู่ในช่วงที่มากกว่า สองร้อยห้าสิบ กรัม แต่ต้องมีน้ำหนัก อ่า ไม่เกิน ห้าร้อย กรัม หรือ ห้าร้อย กรัมได้ นะ อยู่ในช่วงนี้ ต่อไปช่วงต่อไปค่ะ มันจะมีช่วงให้นะคะว่า ถ้าน้ำหนักของคุณเนี่ยมันเกิน ห้าร้อย ล่ะ อ่า ก็ต้องให้จ่ายเท่าไหร่ ยี่สิบห้า บาท ซึ่งน้ำหนักต้องไม่เกิน หนึ่งพัน กรัม อยู่ในช่วงนี้ แล้วสุดท้ายถ้าหากว่ามันเกิน หนึ่งพัน กรัม x มากกว่า หนึ่งพัน แต่ไม่เกิน สองพัน เท่ากับ สองพัน ได้ ก็จ่าย สี่สิบห้า บาทไปตามนี้ อ่ะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ตรงนี้มาเขียนกราฟนะคะ ครูขอย่อก่อน แค่นี้ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้มาเขียนกราฟนะคะ เลื่อนมาค่ะ เขียนกราฟ เอาแค่ เอฟ เอ็กซ์ กูทำกราฟไว้ตรงนี้แล้วนะคะ เส้นกราฟ ปรากฏว่าถ้าเราจะ ลงกราฟ จะเห็นว่าอันนี้คือแกน y แกน y ก็คืออะไรคะ เอฟ เอ็กซ์ นั้น เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย มันจะมีกี่ กี่ข้อมูล ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ข้อมูล หก ข้อมูลในที่นี้ถ้าเราใช้สเกลเท่ากัน มันก็อาจจะเสียเวลา ใช่ไหมคะ แต่ว่านั้นเราก็จะข้ามข้าม เอา เอาพอเข้าใจว่า อ่า จากอันนี้ สาม สาม แล้วก็จ่าย ห้า บาท อันนี้คิดเป็น อ่า ค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าไปรษณีย์ สาม บาทไป ห้า บาท ห้า บาทก็ไป เก้า เก้า ก็ไป สิบห้า สิบห้า ไปจ่าย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ก็ไปจ่าย สี่สิบห้า อันนี้เอาแบบคร่าวๆนะคะ กะเอา อันนี้บนแกน y ทีนี้แกน x นี่คือค่า x นั้นค่า x เราก็จะมาลงนะคะ ลงค่า x เราเริ่มต้นที่ตั้งแต่เท่าไหร่คะ ยี่สิบ กรัมใช่ไหม ยี่สิบ แล้วก็ไปที่ร้อย ร้อยแล้วก็ไปห้าร้อย พอห้าร้อยเสร็จก็ไป เออเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ห้าร้อย ต้องสองร้อยห้าสิบก่อน สองร้อยห้าสิบ แล้วค่อยไปห้าร้อย ส่วนห้าร้อยค่อยไป หนึ่งพัน จาก หนึ่งพัน ก็ไปที่ สองพัน ประมาณนี้เขียนเล็กๆ เสร็จแล้วค่อยมาดูซิว่าเราจะสามารถเขียนกราฟได้ว่ายังไง ไปดูทีละช่วงเลยค่ะ นี่ช่วงนี้ก่อน ช่วงที่เป็นสามเนี่ยว่าจะหนึ่งบาท ไอ้หนึ่งกรัม สองกรัม สามกรัม สี่กรัม คือบริเวณนี้ใช่ไหม แกน แกนนี้คือกรัม หนึ่งกรัม สองกรัม สามกรัม อยู่ในช่วงนี้ เพราะนั้นช่วงนี้ก็จะมีค่า มีค่าเริ่มต้นที่สามบาท ศูนย์ ศูนย์กรัมจ่ายไหมคะ ศูนย์กรัม ศูนย์กรัมไม่จ่ายนะ ศูนย์กรัมเขาจะไม่จ่ายกัน เพราะนั้นถ้าจะไม่จ่ายก็ เราก็วงว่างไว้แบบนี้ เราไม่จ่ายที่ศูนย์กรัมนะ ตอนนี้ค่า ค่า x เป็นศูนย์ เราไม่จ่าย แต่ว่าถ้ามากกว่าเป็นต้นไปเราจะจ่าย จ่ายไปจนถึงอะไร ถึงยี่สิบกรัม จ่ายก็ต้องใช้ทึบๆนะคะ เส้นมันก็จะระดับนี้นะ ถ้านักเรียนสังเกตนะ ถ้า หนักหนึ่งกรัม จ่ายสามบาท ตึ๊ดๆๆขึ้นไป หนักห้ากรัมก็จ่ายสามบาท หนักสิบกรัมก็จ่ายสามบาทนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ขยายให้ดูนิดหน่อย อ่ะ ไม่ให้เกะกะเสียเวลาก็กลับมาอีกทีนึง อ่ะตรงนี้คือช่วง ช่วง สามบาท นั่นหมายถึงน้ำหนักอยู่ในช่วงที่ไม่เกินยี่สิบกรัมต่อไปถ้าน้ำหนักเกินยี่สิบหมายถึงว่าคุณจะต้อง เกินยี่สิบแต่ไม่เกินเท่าไหร่ไม่เกินร้อยนะไม่เกินร้อยแสดงว่ารวมร้อยไปด้วยจ่ายทั้งหมดคือบริเวณนี้ก็คือ จ่ายห้าบาท นี่คือห้าบาท จ่ายบริเวณนี้ อ่ะต่อไปค่ะไปช่วงต่อไป ช่วงนี้ค่า x จะต้องอยู่ในช่วงที่มากกว่า นะคะมากกว่าเท่านี้ก็จะจ่ายเก้าบาทนั่นแสดงว่าช่วงนี้ไปจนถึงสองร้อยห้าสิบกรัม สองร้อยห้าสิบกรัมลากให้ทึบๆหน่อย มันก็อยู่ในช่วงนี้ที่จะจ่ายเก้าบาท ค่ะต่อไป ค่ะต่อไปก็อยู่ในช่วงสิบห้าบาทสิบห้าบาทนั่นหมายถึง x ต้องน้ำหนักต้องมากกว่า มากกว่า สองร้อยห้าสิบเนี่ยเราจะไม่รวมสองร้อยห้าสิบในช่วงนี้ไปจนถึงห้าร้อย นะคะห้าร้อยจนถึงห้าร้อย นะคะ ถึงเลยเราจะจ่ายสิบห้าบาท ซึ่งเป็นช่วงนี้สิบห้าบาท ค่ะอันนี้ก็จะอยู่ในช่วงอันนี้ ก็เป็นอันนี้ไปต่อไปช่วงนี้บ้างค่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มตั้งแต่ห้าร้อยขึ้นไปแต่เราไม่รวมที่ห้าร้อยใช่ไหมเราก็วงโป่งไว้แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทใช่ไหม ไอ้มัน หนึ่งพัน กรัมไม่ใช่ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน กรัมก็ไปอยู่ตรงนี้ พูดผิดผิดถูกถูกไปเรื่อยเปื่อยอ่ะเพราะนั้นตรงนี้จะอยู่ในช่วงนี้นะคะซึ่งมันก็จะเริ่มเป็นขั้นบันไดเป็นขั้นๆขึ้นมาแล้วแต่ว่ายังมีช่วงสุดท้ายให้เราอีกนะ ช่วงสุดท้ายคือตรงนี้ ช่วงตรงนี้เราก็คือช่วงที่น้ำหนักที่เป็นไงคะ มากกว่า มากกว่า หนึ่งพัน คือไม่รวม หนึ่งพัน นั่นเองแต่ว่าไปเรื่อยๆจนถึงเท่าไหร่ อุ้ยโค้ง ไปถึงเท่าไหร่คะ สองพัน ใช่ไหม สองพัน นี่รวมด้วย เราก็ทึบไปตรงนี้เลย นะแสดงว่าอันนี้อยู่ในช่วงนี้ จ่ายจ่ายเท่าไหร่จ่ายตรงนี้ค่ะสี่สิบห้าบาท ตรงนี้ อ่ะทีนี้ พอได้แบบนี้เสร็จเราก็จะสรุปได้ว่าอันนี้มันก็จะอยู่ในรูปกราฟของฟังก์ชันขั้นบันไดซึ่งก็เป็นฟังก์ชันเนื่องจากนักเรียนถ้าลากเส้นตรงที่ ตัดผ่านกราฟนะไม่ว่าจะลากตรงไหนก็ผ่านเพียงจุดเดียวเท่านั้นนะแม้ว่าจะวาดตรงที่รอยต่อตรงนี้ก็ผ่านเพียงจุดเดียวเท่านั้นค่ะ ก็เลยเป็นฟังก์ชันนะถ้าเราจะลากเส้นกราฟแบบนี้ อันนี้คือข้อแรกอันนี้ถ้าใครดูรูปที่ครูวาดแล้วไม่สวยนักเรียนไปกลับไปดูในหนังสือได้นะในหนังสือก็จะเป็นอันเดียวกันนะไปเปิดดูว่าหน้าไหน ต่อไปมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเดี๋ยวครูยกตัวอย่างอันนี้ ตัวอย่างที่สอง นะเดี๋ยวจะให้นักเรียนเขียนกราฟของค่าพัสดุไปรษณีย์เมื่อกำหนดให้น้ำหนักของพัสดุไปรษณีย์ไม่เกิน อันนี้รู้สึกจะ ต้องเติมนะคะ ห้าพัน กรัม ให้เปลี่ยนเป็น ห้าพัน กรัม อันนี้ ห้าพัน กรัมนะ ขอเป็น ห้าพัน กรัม เขียนไหมปุ๊บ เป็น ห้าพัน กรัม ลองโจทย์ลองโจทย์มาผิด อ่ะทีนี้ก็ดูต่อนะคะว่าเราจะสามารถที่จะไปเขียนในรูปของฟังก์ชันขั้นบันไดได้ยังไงนะเดี๋ยวไปดูนะอ่าโจทย์ก็จะพูดถึงอัตราอีกแล้วอัตรา สิบห้า บาท สิบ บาท เอ๊ะแต่ว่ามันมีอะไรที่แตกต่างเขาบอกพิกัดน้ำหนัก พิกัดน้ำหนักเท่านี้จะจ่ายในอัตรานี้ สิบห้า บาทนะถ้าเกิดว่าไม่เกิน ไม่เกิน หนึ่งพัน กรัมจ่าย สิบห้า บาท แต่ถ้าเกิน พัน กรัม คิดพันกรัมละ สิบ บาท ถ้าเกินพันกรัมหมายหมายความว่ายังไงเรียนพอเข้าใจไหม ถ้าเกิดว่าเกิน หนึ่งพัน ถ้าพันกรัมทีเดียวคือ สิบห้า แต่ถ้าเลย หนึ่งพัน ไปอ่ะเขาจะเพิ่มอีกเท่าไหร่ สิบ บาท เช่นถ้าเพิ่มอีก จาก หนึ่งพัน เนี่ยไปเป็น อ่า พันหนึ่งร้อยห้า กรัม อ่า พันห้าร้อยกรัม พันห้าร้อยกรัม แสดงว่านักเรียนต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีกเท่าไหร่ อีก สิบ บาท นั่นแสดงว่า นักเรียนต้องจ่ายเท่าไหร่ ยี่สิบห้า บาทใช่ป่ะ จ่าย ยี่สิบห้า บาท งงป่ะคะ พอเข้าใจไหมอ่ะเดี๋ยวมาลองเขียนฟังก์ชันดู เพราะนั้นอัตราตัวนี้แน่นอนว่ามันจะเปลี่ยนผันไปตามค่า x ตัวนี้ใช่ไหม x คือน้ำหนัก น้ำหนักมาเท่าไหร่ก็จะตอบได้ทันทีว่าคุณต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ก็คือค่า y เพราะนั้นค่า y ก็เปลี่ยนไปตามค่า x ของเธอ fx นั่นเอง มาลองเขียน fx กันดูนะว่า fx ข้อนี้นะเขาบอกว่าต้องไม่เกินเท่าไหร่ ห้าพัน ใช่ไหมดูโจทย์ด้วยโจทย์บอกว่าไม่เกิน ห้าพัน ในนี้ไม่ได้เขียน ห้าพัน ไว้ให้เราเลย แต่เราอาจจะต้องเขียนเองนะคะ มาดู fx ซะหน่อยนะ fx เดี๋ยวกำหนด fx มาให้ fx คืออะไรคะเนี่ย fx fx ก็คืออัตราบาทนะ อัตราบาท จ่ายเท่าไหร่บาทบ้าง ไปดู เราเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ สิบห้า บาท สิบห้า บาท x ต้องเป็นยังไง x ต้องไม่เกินเท่าไหร่ ไม่เกิน หนึ่งพัน กรัมถึงจะจ่าย สิบห้า บาท นั่นแสดงว่าเราจะเขียนว่ายังไงว่า x ต้อง น้อยกว่า ไม่เกินใช่ไหม หนึ่งพัน ได้ไหม หนึ่งพัน กรัมได้ ไม่เกินก็คือ หนึ่งพัน กรัมได้ อันนี้คือ สิบห้า บาท แล้วถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิน หนึ่งพัน กรัม เกินไปกี่กรัม นะ ให้คิด หนึ่งพัน เพิ่มพันกรัมละ สิบ บาท นั่นแปลว่า ตรงนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่ ยี่สิบห้า เมื่อ เมื่อน้ำหนักเกิน หนึ่งพัน หนึ่งพัน นะคะ น้ำหนัก มันเกิน หนึ่งพัน แต่เกินแล้วเนี่ย เกินเท่าไหร่ เขาบอกว่าคิดพันละ สิบ บาท นั่นแสดงว่าบวกเข้าไปอีก สิบ บาท ก็จะจ่าย ยี่สิบห้า บาท ใช่ป่ะ อ่ะ ต่อไป เพิ่มอีก สิบ บาท นั่นแปลว่าต้องเป็น สามสิบ สามสิบห้า สามสิบห้า นั่นแปลว่ามันต้องเกิน อ่ะ ผมเขียนอะไรไปเนี่ย มันต้องเป็นเท่าไหร่อ่ะ สองพัน สิ ใช่ไหม เพิ่มอันนี้ หนึ่งพัน แรก หนึ่งพัน แรก สิบห้า เพิ่มอีก ก็เป็น สองพัน เนาะ อ่า สองพัน ต่อไปถ้าเกิน สองพัน น่ะ สองพัน ก็ต้องมีค่า แต่ต้องไม่เกิน สามพัน เพราะจะบวกขึ้นอีก สิบ บาท เพราะเขาบอกว่าจะต้องเพิ่มขึ้นพันละ สิบ บาท ใช่ไหม พันละ สิบ บาท เอาล่ะ ทีนี้เขาบอกว่าห้ามเกินเท่าไหร่ ห้าพัน ถึงหรือยัง ห้าพัน ยังนะ ต่อไปเพิ่มอีกเป็น สี่สิบห้า สี่สิบห้า บาท นั่นหมายความว่าคุณต้องน้ำหนักมากกว่า สามพัน ใช่ไหม x ต้องมากกว่า สามพัน แต่ไม่เกิน ไม่เกิน สี่พัน เพราะเพิ่ม เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน ก็คือจ่ายเพิ่มอีก สิบ บาท เอาล่ะ ถ้าจ่ายเท่าไหร่ ห้าสิบห้า ใช่ไหม สุดท้ายก็คือ ห้าสิบห้า นั่นแปลว่าค่า x ของเราต้องเป็น ไม่ต้องเกิน สี่พัน แต่ต้องไม่เกิน ห้าพัน ห้าพัน ก็หยุดแค่นี้ได้ เพราะว่าโจทย์ต้องการแค่ ห้าพัน ใช่ไหม แค่นี้ เอาล่ะ ทีนี้เรากลับไป อันนี้คือข้อมูลที่ได้จากการเขียน เขียนในรูปของฟังก์ชันนะ อยู่รูป f(x) เราจะจับ f(x ตัวนี้ไปลงกราฟนะคะ ลงกราฟทีนี้มัน มันบังกราฟอยู่ เดี๋ยวครูขยับนิดนึง ย่อซะหน่อย ขยับไปอยู่ตรงนี้ ข้างๆ เอาละ เราจะใช้กราฟตัวนี้มาเขียน เขียน เขียนกราฟ ฟังก์ชันนี้มาเขียนกราฟ เขียนได้ยังไง เพราะนั้นก็มาดูค่ะ เราก็กำหนดเลย สีแดงจะได้ชัดๆ อันนี้ก็คือค่า ค่า y แกน y ก็คือ f(x f(x มีอะไรบ้าง นี่ f(x เนี่ยเท่ากับ เห็นไหมคะ เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ อันนี้ก็คือค่า f(x มีตั้งแต่ สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า เพราะนั้นเราก็เริ่มต้นที่ จริงๆแล้วก็คือ ห้า นะ ห้า สิบ สิบห้า เนี่ย ทีละ สิบห้า ไปเลยค่ะ สิบห้า เราก็ สิบห้า ต่อไปก็ ยี่สิบห้า ได้เลยนะ ห้า อันใช่ไหม สอง สาม สี่ ไม่สวย ไม่สวย เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ประมาณนี้ไป ก็ สิบห้า เริ่มต้น สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า สามสิบห้า แล้วก็ สี่สิบห้า แล้วก็ ห้าสิบห้า นี่ดูดีขึ้น อ่ะ แบบนี้ แล้วก็ต่อไปเราไปดูช่วง x ช่วง x เนี่ย ช่วง x เราก็เริ่มช่วงตั้งแต่ช่วง เท่าไหร่ดีคะ หนึ่งพัน ใช่ไหม แล้วก็ สองพัน แล้วก็อะไร สามพัน สี่พัน อ่ะ แค่ไปอีก สองพัน สามพัน สี่พัน แล้วก็ห้าพัน อ่ะ ก็หยุดที่ห้าพันเพราะโจทย์ได้ต้องการ ห้าพัน อันนี้คือค่า x x ก็คือน้ำหนักนะนอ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 ก็ได้เขียนให้เรียบร้อย น้ำหนัก เสร็จแล้วเราก็ไปดูเป็นช่วงนะคะ ช่วงที่เราจะต้องจ่าย สิบห้า บาท สิบห้า บาท ก็คือช่วงที่ x อยู่ระหว่าง ต้องน้ำหนักเนี่ยเกินหนึ่ง เกินหนึ่งกรัมไปยังไม่จ่าย ถ้าถ้าหนึ่งกรัมไอ้ถ้าศูนย์กรัมไม่จ่าย แต่จ่ายเริ่มจ่าย สิบห้า บาท ตั้งแต่หนึ่งกรัมเป็นต้นไปเราก็จะได้บันไดขั้นแรก เราไม่รวมไม่รวมที่ศูนย์กรัมนะคะศูนย์กรัมตัวนี้เลขศูนย์เราไม่รวม อ่ะต่อไปดูขั้นรวมที่สองค่ะ ขั้นที่สองก็คือ ถ้าจะจ่าย ยี่สิบห้า หมายความว่าน้ำหนักต้องอยู่ในช่วงนี้นะ ช่วงนี้จ่าย ยี่สิบห้า ต่อไปบริเวณที่สามก็คือถ้าจะจ่าย สามสิบห้า แปลว่าคุณต้องมีน้ำหนักเกิน สองพัน จนถึง สามพัน มากกว่า สองพัน เอาละ ไปดูช่วงต่อไปก็คือถ้าจะจ่าย สี่สิบห้า อยู่ในช่วง สี่พัน เอ้ยอยู่ในช่วงน้ำหนักไม่เกินตั้งแต่ สามพัน ถึง สี่พัน แล้วก็ถ้าเกิดจะจ่าย ห้าสิบห้า จ่าย ห้าสิบห้า ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะได้ขั้นบันไดทั้งหมด กี่ขั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ช่วงแบบนี้ เราก็ได้ขั้นบันไดแบบนี้ อันนี้ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งที่นักเรียนต้องเห็นโจทย์แล้วต้องวิเคราะห์หน่อยนะคะ ว่าโจทย์เขาต้องการให้ทำอะไร ซึ่งจะทำให้เราเขียน ออกมาหน้าตาแบบนี้ ซึ่งโจทย์ก็ไม่ต้องเยอะแบบข้อเมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนักเรียนไปลองฝึกทำการบ้านดูนะคะ เปิดดูใน Classroom แล้วก็ทำการบ้านตามนั้นเลยค่ะ เรื่องนี้ก็จบเท่านี้ก่อน